สวัสดีครับผม Nabomb เอง คลิปนี้จะมาพาคุยเรื่องของความชำนาญธาตุตั้งแต่เกมเปิดยันปัจจุบัน ว่าบทบาทของออฟความชำนาญธาตุนี้มีความสำคัญอย่างไรบ้าง และแน่นอนว่านี่เป็นคลิปพูดถึงในมุมมองของผม ว่าคิดเห็นอย่างไรกับออฟของความชำนาญธาตุในปัจจุบัน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ สำหรับทางตัวของผมเองนั้น ถ้าจะให้พูดจริงๆ ผมเป็นคนที่รักและบูชาความชำนาญธาตุมากๆเลย เพราะว่าหลังจากที่ผมได้ตัวละครอย่างคาซึฮะมา ก็รู้สึกได้เลยว่า ตัวผมเองนั้นจะเป็นเมนธาตุลมในอนาคตได้อย่างแน่นอน และถึงกระนั้นก็ยังมีตัวละครประเภทที่ใช้ความชำนาญธาตุของตัวเองมาเรื่อยๆ อย่างตัวละครธาตุไฟที่เป็นเมนผมในตอนนี้ก็คงจะเป็นกามหมิง หรือจะเป็นอย่างโมลานี่ที่ติดปฏิกิริยาธาตุระเหยทีนึงก็เอาไปแสนเลยครับคุณผู้ชม แน่นอนว่านั่นไม่ใช่สาเหตุหลักๆในการทำปฏิกิริยาธาตุแต่ครั้งนี้เลย เพียงแต่มันเป็นใบเบิกทางที่ทำให้ผมได้รู้ว่าการเล่นความชำนาญธาตุหรือตัวละครสายความชำนาญธาตุมีความสำคัญอย่างไร ก็ต้องเท้าความตั้งแต่ธาตุไม้มา ตอนนั้นคือฮือฮากันมากเลยว่าตัวละครธาตุไม้จะมีส่วนผสมในการผสมปฏิกิริยาธาตุได้อย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็เป็นความจริง ตัวละครที่เข้ามาในครั้งแรกอย่างคอเร่และนักเดินทางที่สามารถเปลี่ยนเป็นธาตุไม้ได้ด้วย หลังจากที่การมาของธาตุไม้นั้นทำให้พวกเรานั้นได้ผสมธาตุต่างๆนานาก็สามารถรับรู้ได้เลยว่าตัวละครพวกนี้จะแรงตามความชำนาญธาตุและเลเวลที่ตัวเองมี จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือ เหมือนว่าเป็นเมืองแห่งปัญญา เมืองแห่งการศึกษาก็ต้องมีความชำนาญ และประสบการณ์จากตัวละครนั้น เพื่อที่จะมาคูณความเสียหายของสองค่านี้ซึ่งพลังโจมตีและ status ที่เป็นออฟรองอื่นๆนั้น หลักๆเลยก็คือการผสมธาตุที่มันจำเป็นต่อการผสมธาตุในครั้งนี้นั่นเองมันสนุกมากๆเลยหลังจากการมาของธาตุไม้ทำให้ meta ในตอนนั้นแปลเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อีกทั้งตัวละครเก่าๆที่สามารถนำมาเล่นได้ก็มีหลากหลายตัวมากๆ และตัวละครประเภทนั้นจะเป็นทางตัวของไฟฟ้าในหลายๆตัว แล้วก็ธาตุน้ำในหลายๆตัวอีก ส่วนตัวละครประเภทธาตุน้ำแข็งจะถูกมองว่าเป็นธาตุรอง ในการนำมาผสมปฏิกิริยาธาตุในทีมต่างๆผมยังจำได้ดีเลยว่าครั้งแรกที่ธาตุไม้มานั้น มีตัวละครตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ธาตุไม้ที่เป็นสตรีนางหนึ่งที่ผมเห็นครั้งแรกนี่คือหลงเลย นี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรือโชคชะตากันแน่นะ ผมก็เลยได้ทำการรอคอยที่จะเปิดตัวละครอย่าง Nilou เพราะว่า Nilou นั้นเป็นตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยาธาตุไม้และน้ำเป็นหลักต่อให้บอกว่าเล่นกับปฏิกิริยาธาตุแต่น้องก็ไม่ได้ใช้ความชำนาญธาตุเลยแม้แต่น้อยเพราะว่านี่เป็นตัวละครที่ใช้พลังชีวิตในการทำความเสียหายและ buff เพื่อนร่วมทีมแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร support ที่มี damage เอาเรื่องเลยแต่นั่นไม่ได้แรงมาจากตัวเองนะแรงมาจากเพื่อนคนอื่นในทีมดังนั้นถ้าให้พูดจริงๆก็คือเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางของตัวเองที่ถ้าในทีมของตัวเองนั้นจัดทีมได้ตรงตามเงื่อนไขแล้วล่ะก็จะสามารถดึงศักยภาพและความสามารถของตัวละครตัวนี้ออกมาได้นั่นเองถึงแม้ว่าความชำนาญธาตุในปัจจุบันนี้นั้นตัวละครหลายๆตัวนั้นต้องการเป็นอย่างมากอย่างตัวละครธาตุลมที่ต้องใช้ในการฮิวสำหรับบางตัวนะหรือจะเป็นอย่างตัวละครประเภท support ที่ต้องให้ความชำนาญธาตุเยอะๆเพื่อที่จะมาสร้างโล่ที่มีความแข็งแกร่งและก็ตัวละครที่ใช้ความชำนาญธาตุเพื่อเป็นความเสียหายล้วนแล้วแต่ในปัจจุบันนี้ก็ใช้ความชำนาญธาตุกันทั้งนั้นนอกจากอัตราคีและความเสียหาย critical ที่พวกเรานั้นอยากได้ก็มีออฟรองอย่างความชำนาญธาตุที่คอยแปลเปลี่ยนเป็นความเสียหาย ถ้าหากมีติดสักชิ้นก็คงจะดี ถึงแม้ว่าตัวคูณ damage ไม่ได้รุนแรงเท่ากับออฟรองอื่นๆ แต่มันก็เป็น option รองที่จำเป็นในหลาย ๆ ตัวละครเลย ของเหล่าทีมผสมธาตุนั้นๆด้วย ถ้าให้เห็นภาพจริง ๆ จะเป็นอย่าง Tighnari ที่จะแรงตามความชำนาญธาตุของตัวเอง และมีอัตรา critical เพื่อเพิ่มสำหรับความเสียหายที่ทวีคูณขึ้นไปอีกสำหรับคลิปเกี่ยวกับความชำนาญธาตุก็คงจะมีประมาณนี้ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดฝาก Subscribe ไลค์แชร์ไม่เจอกันใหม่ในชาตินี้ก็คลิปหน้า สวัสดีครับ